สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะหลายๆท่านที่มีความสนใจในเรื่องของต้นไม้ด่างมักจะชอบหาซื้อต้นไม้ด่างมาปลูกเลี้ยงหรือสะสมกันค่ะซึ่งในปัจจุบันกระแสของการหาต้นไม้ด่างมาครอบครองกําลังเป็นที่นิยมเป็นอันมากต้นไม้ด่างหลายชนิดเป็นต้นไม้ที่เราเคยเห็นแบบชินตามานานแล้วและก็มีต้นไม้ด่างหลายชนิดที่เราอาจจะเพิ่งเคยเห็นหรือได้รู้จัก ต้นไม้ชนิดเดียวกันเมื่อมีลักษณะด่างเกิดขึ้นและแตกต่างไปจากพวกต้นไม้ต้นนั้นก็จะมีมูลค่าในตัวเองเพิ่มขึ้นมาทันทีหลายคนจึงนิยมเสาะหาต้นไม้ด่างมาครอบครองและปลูกเลี้ยงด้วยสาเหตุที่แตกต่างกันไปโดยปกติแล้วต้นไม้ด่างที่จะเกิดขึ้นมักจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซึ่งเราจะพบเห็นได้ในจำนวนปริมาณที่น้อยมากเมื่อเทียบกับต้นไม้ที่มีลักษณะแบบปกติ มนุษย์เราก็เลยคิดหาวิธีการที่จะทำให้เกิดการด่างขึ้นกับต้นไม้ด้วยการสันเฮาที่การที่มากมายที่จะก่อให้ต้นไม้เกิดการด่างเช่นการใช้สารกำมันภาพรังสีหรือนำต้นไม้ไปเอ็กซเรย์รับการฉายแสงด้วยรังสีแต่วิธีการนี้ค่อนข้างจะมีราคาแพงและมีค่าใช้จ่ายสูงผลที่ออกมายากที่จะคาดเดาก็อาจจะมีทั้งที่สำเร็จและไม่สำเร็จก็ได้ค่ะ แต่มีอยู่วิธีหนึ่งที่ปานิสาเอมเได้ลองทำดูและพบว่าวิธีนี้ช่วยทำให้มีลักษณะด่างเกิดขึ้นกับบางใบของต้นไม้ได้เร็วขึ้นโดยต้นที่นํามาทำนี้คือต้นพลูราชนีสีทองซึ่งไม่มีลักษณะด่างเกิดขึ้นแม้แต่นิดเดียวขอเรียกวิธีการที่กำลังทำอยู่นี้เพื่อความเข้าใจง่ายๆว่าวิธีการชักนำค่ะสำหรับการชักนำก็หมายถึงการเกลี่ยกล่อมหรือน้มนำให้เกิดการคล้อยตาม เราก็จะนำแนวคิดนี้มาชักนำให้เกิดการด่างกับต้นไม้ธรรมดาของเราเพื่อให้มีการด่างเกิดขึ้นสำหรับปานิสาเ M ก็เหมือนกับคุณผู้ชมหลายท่านที่ชื่นชอบและรักการปลูกต้นไม้ด่างเลยคิดว่าถ้าเราปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นเอง การด่างของต้นไม้จะเกิดขึ้นตอนไหนใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่เราก็ไม่อาจจะรู้สิ่งที่ทำได้ก็เพียงแต่เฝ้ารอเท่านั้นและมันจะเกิดการด่างหรือไม่ดา่างเราก็ไม่มีทางจะทราบได้แต่ถ้าหากเราลองใช้วิธีการชักนำทำให้มันเกิดขึ้นต้นไม้ก็อาจจะเกิดการด่างได้ในระยะเวลาที่สั้นลงหรือใช้เวลาที่ไม่นานจนเกินไป วิธีการก็คือนำต้นพลูราชินีสีทองที่ปลูกเลี้ยงไว้ในกระถางซึ่งทุกใบเป็นสีเขียวอ่อนทั้งหมดและไม่มีวิแววว่าจะมีลักษณะด่างเกิดขึ้นติดใบเลยนำกระถางต้นพลูราชินีสีทองนี้ไปวางไว้ข้างๆติดกับต้นพลูด่างซึ่งเป็นต้นพลูเหมือนกันพยายามจัดกิ่งก้านใบให้พาดเกี่ยวเกิดกันไว้ไม่นาน ก็เห็นใบของต้นพลูราชินีสีทองบางใบมีลักษณะติดด่างเกิดขึ้นบริเวณริมด้านข้างของขอบใบที่ไปเกี่ยววางพาดกับต้นพรูด่างชนิดอื่นอยู่แบบนี้ค่ะในตอนแรกก็มีอยู่ใบเดียวแต่ตอนหลังที่เอาต้นพลูด่างชนิดอื่นไปเกี่ยวเกยพาดเพิ่มด้วยก็เลยมีใบที่ติดด่างเพิ่มขึ้นอีกสองใบรวมเป็นสาใบค่ะซึ่งเราก็เข้าใจว่า การใช้พลูด่างชนิดอื่นเข้าไปวางให้ใกล้ชิดกับต้นพลูที่ไม่ด่างตรงบริเวณขอบปากใบของต้นไม้ให้สัมผัสกันจะเป็นการช่วยชักนําให้เกิดใบด่างขึ้นมาได้ซึ่งถ้าเราลองนำวิธีการชักนำนี้ไปทำให้กับต้นไม้ชนิดอื่นๆก็น่าจะทำให้ต้นไม้ด่างเกิดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันคุณผู้ชมก็ลองนำวิธีการนี้ไปทดลองทำกับต้นไม้ประเภทอื่นๆกันดูนะคะ ไม่แน่คะ่ะอาจจะทำให้เราได้ต้นไม้ด่างเกิดขึ้นมาได้ที่สำคัญเป็นวิธีการชักนำแบบธรรมชาติที่ให้ต้นไม้เขาได้ถ่ายทอดความเป็นด่างจากใบสู่ใบส่งต่อด้วยกันเองพันธุกรรมความด่างน่าจะอยู่ได้ยาวนานกว่าการใช้กรรมนตภาพรังสีหรือจากสารเคมีค่ะหากคุณผู้ชมได้ลองใช้วิธีการชักนำการด่างให้เกิดกับต้นไม้นี้แล้วได้ผลเป็นอย่างไรอย่าลืมนำมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ คุณผู้ชมคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบพระคุณคะ่ะ